ครับสวัสดีครับ นี่คืออกเพนียดเบอร์สิบหกนะครับอันอันที่สิบหก อันที่สิบหก อกนี่จะค่อนข้าง อกใหญ่แน่จักหน่อยนะครับ อกใหญ่แน่จักหน่อย ก็บ่ถือว่าใหญ่ครับ กับความยาวก็สิ อยู่ประมาณอยู่ที่แปดสิบสามนะครับความยาวไม้ของไม้ ความยาวขั้นฟาดนี่ เปียกความยาวขั้นฟาดจะได้อยู่ที่สี่สิบแปดนะครับ จะได้อยู่ที่สี่สิบแปด ส่วน ตัวกง ตัวกงที่จอหู้ให้นี่ ผมจออยู่ที่ยี่สิบสองนะครับ ขนาดยี่สิบสอง จะจะบ่น้อยนะครับยี่สิบสองสำหรับนกนกเขาใหญ่เนี่ย เวลาเอาเห็ดเขาจะเอาใหญ่หรือน้อยเขาก็ดัดลวดใส่เอานะครับ ประมาณยี่สิบสองนะครับประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสองอาจจะเห็นแน่บ่ละ อืม <coughs> น้ำหนักเบานะครับไม้ขนุน กะ ผู้ใดอยากได้ก็ตัดจัดไป ผมจะบอกเบิร์ดแล้วครับมองได้มีตำหนิ ความสูงความสูงประมาณ สี่จุดห้า นะครับ ประมาณ สี่จุดห้า ประมาณ สี่จุดห้า นะ สี่จุดห้า เป๊ะพอดีครับความสูงมันนะ สี่จุดห้า เส้นตำหนิก็มีอันนี้มีแค่นี้แล้วครับตัวนี้ ผมบอกไว้เลยว่ามีตำหนิสู่อันเนาะครับเพราะเนี่ยที่ผมเฮ็ดไป อันนี้คือตำหนิไล่ไม้มันแตกซื้อดอกนี่ เพราะว่าผมช่วงช่วงปลายมันนี่ผมจะหาช่วงปลายมันที่เป็นไม้ที่ดีนะ เพราะว่าช่วงปลายมันเหมือนมีสิทธิ์จะหักได้จังซี่นะ คันมีตาไม่อย่างผมจะหลีกเลี่ยงออกมันก็เลยมันก็เลยมาแตกได้แตกตรงนี้ เป็นรอยเป็นรอยแหงเนาะครับเป็นรอยแหงให้เบิ่งใกล้ๆไปเลย เอาก็เอาบ่เอาก็บ่ซื้อบ่เป็นหยังเนาะครับ บ่ซื้อบ่เป็นหยัง เพราะคันบ่มีผู้ซื้อผมก็เอาไว้เฮ็ดเองนะ ต่อไปผมสิเฮ็ดพะเนียดพะเนียดขายครับ ผมสิเฮ็ดนั่นตัวพะเนียดสำเร็จนะ ตัวนี้ ก็สิมีตำหนิประมาณนี้ล่ะ อันนี้ก็อันนี้ก็เอิ้นว่าตำหนิกันเนี่ยสีสีครับสี เห็นว่าสีสีน้ำเงินนะ มันบ่อยากคัดออกหลายแห้งคัดมันแห้งสีเว้าไปนะมันเป็นสีมันซึมเข้าไปในเนื้อไม้ เป็นสีไม้สดนะครับเนี่ย เป็นสีไม้กิ่งนะครับสีไม้กิ่ง สีเต่าผมมันมันซึมเข้าไปเนี่ยมีอันนี้ก็ตำหนิคือกันเนี่ย เกินว่าตำหนิได้กัน <laughs> แล้วก็ มองร่องตรงนี้ มองมองมองร่องตรงนี้มันบ่ได้คัดละเอียดนะครับ ร่องในในเนี่ย มันเป็นห้อยที่มือผมมันเวลาเขากัดไปมันเป็นห้อยใหม่ผมต้องคัดหยาบ มันจังมันจังสิคัดคัดหยาบมันจังสิห้อยใหม่จังสิออก สิเป็นไล่ๆไม่ดอก มันเป็นร่องมีเฉพาะร่องแหละนอกนั้นมันก็ถือว่า คัดละเอียดแน่เจ้า เจาะหูให้พร้อมเด้อครับอย่าลืม <laughs> ผมเจาะหูให้พร้อมเลย ความเที่ยงตรงก็ถือว่าตรงระดับหนึ่งอยู่แต่ละ ลืมเบิ่งกล่องหามันก็ได้ <laughs> ความเที่ยงตรงก็ตรงระดับหนึ่งก็บ่แม่นว่าได้สากเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นาะครับตัวนี้ บ่บ่บิดออกข้าง มันมันบ่ตรงเป๊ะดอกครับผมเฮ็ดบ่ได้ตรงเป๊ะทุกทุกหม่องนะครับเพนียดนะ อันนี้อันนี้ถือว่าตรงอยู่นี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมดละ บางตัวนะครับ บางตัวหาได้ไปแล้ว มันมันคด มันคดออกซ้ายหรือขวาจังซี่ พยายามอย่าไปดัดมันนะครับ พยายามอย่าไปดัดมัน ตอนใส่ชั้นเราค่อยไปดัดปลายเสีย ใส่ชาติเราค่อยไปหัดปลายเสียมันมันมันสิ ได้หักประมาณเส้นหนึ่ง นี่ละประมาณเส้นหนึ่ง บ่ถึงสองเส้นดอกถ้ามันโค้งอีหลี เพราะว่าไม้พวกนี้ผมได้ปรับมาแล้วก่อนเฮ็ดแล้ว ก่อนผมจะเฮ็ดผมได้ปรับมันตรงเบิดแล้ว ผมใส่กบใส่เครื่องขัดมื้อนี้แหละปรับ ใส่กบใส่ไม้ใส่เครื่องขัดน้ำเนี่ย บ่บ่แม่นเครื่องเลียดเนาะครับ เครื่องเลียดผมบ่มีมันแพงเบิด เครื่องละหมื่นกว่าพุ่น ก็มันได้ระดับนี้ก็ถือว่า เอาไปเฮ็ดได้เลยครับเนี่ย ก็พอดีอยู่ ขั้นฟาดอยู่ที่สี่สิบแปดเนาะ ขั้นฟาดผมบอกไปแล้ว ส่วนตัวก็อยู่ที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเกือบยี่สิบสามหมดละ จอที่แท้ก็ดี แต่เวลาเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดโค้งออกมาได้ เฮ็ดเป็นวงเลีย ตัวขางมัน อกเพนียดบางตัวอกเพนียดนกเขาใหญ่บางตัวผมสิบแปดเส้นหนึ่งนี่ครับตัวนี้ สิบแปดเส้นกับยี่สิบเส้นหนึ่งเนี่ย ตัวนี้ บางตัวแต่ว่าบางคนก็เจ้าก็สร้างมาสามสิบเหมือนเด้ <laughs> ผมก็บ่ได้เฮ็ดให้บางเที่ยมันยาวไหลก็บ่อยากส่ง ก็สิได้ประมาณนี้แหละครับ ก็ถือว่าสมส่วนอยู่อันนี้หู้ ข้านสปริงนี่ เสียวใส่ไม้ เหมาะสำหรับใส่ไม้นะครับ สิบประมาณอยู่สิบสองเส้นนี่แหละสิบสองมิลนี่แหละ หรือหลายกว่าเนี่ยก็บ่แน่คือกัน กับผู้ใดถ้าอยากได้อีหลีก็ผมก็สิแบ่งให้ ถ้าว่ามันมีตำหนิตำหยังบ่เป็นตาเอาบ่สมราคาก็บ่ซื้อบ่เป็นหยังเนาะครับ เพราะว่าอันนึง <laughs> ก็บ่บ่ได้เฮ็ดง่ายๆนะครับ ส่วนสิหาใหม่ส่วนสิปรับใหม่ โอ้ยว่าสิให้เบิ่งตำหนิอีก เออนี่ สิได้ประมาณนี้ มันก็สิบ่เรียบแน่แต่หม้องนี้ละหม้องร่องมันนี่ละ มันขัดอันขัดเรียบไปแน่มันใหม่มันเป็นห้อยใหม่ก็เลยขัดหยาบ นี่แหละตำหนิมัน เลี้ยงเอ้ยเหอะ เอาไปเราไปพ่นสีดำเมื่อเขาเบิ่งส่งเนี่ย <laughs> คน นี่ครับบรรยากาศ แต่ผมก็มักสีดำละถ้าผมเฮ็ดใส่เองผมก็สิทาสีดำหมดละ แต่เดี๋ยวผม ชุดนี้ผมจะบ่ได้ส่งฟรีนะครับชุดแรกชุดเบอร์หนึ่งกับเบอร์สิบสามชุดเปิดตัวผมส่งให้ฟรีนะครับ ชุดนี้ผมบ่ส่งฟรีนะครับค่าส่งเป็นร้อยกว่านะครับ แต่ผมคิดผมคิดไปถึงขนาดนั้นนะครับ <laughs> แล้วผมเขียนบอกว่าผมคิดยังไง ถ้าผู้ใดสงสัยก็เป็นหยังคือส่งแพงแท้ก็ไปถามเบิ่งใน Facebook ก็ได้นะครับ ฝากลิงก์ไว้ให้ บัดนี้ ถ้าส่งไปแล้ว ถ้าเฮ็ดหักเองผมบ่รับผิดชอบให้เด้อครับ บางเที่ยมันมีคนหัวหมอยเด้ ได้ไปแล้วเอาไปเขียนเอาไปเอาเข้าไปเฮ็ดแบบ อันนี้ผมขออนุญาตเว้าอีหลีนะครับเว้าตามตรง ก็บางคนก็อาจจะบ่มักก็ได้ เอาไปเขียนแบบแล้วก็ทำเป็นเฮ็ดหักแล้วก็ไปโทษนั่นโทษนี่อยากได้เงินคืนนำเฮาจังซี่นะ อันนี้บ่เอาแล้วครับบ่พัน ผมบ่ส่งให้นะครับ <laughs> แบบนี้ถ้า ถ้าเจอแบบนี้ก็แย่อยู่เด้ นี่ต้องต้องต้องคนที่อยากได้อีหลีเนาะครับ เวลาเอาเข้าไปแล้วบ่มักบ่หยัง ไปเฮ็ดหักแล้ว เฮ็ดมันหักแล้วว่าเรียกร้องเงินคืนนำเฮาบ่ไหวเด้ อันนี้แย่ที่สุดแล้ว เพราะว่าผมถ่ายเบิ่งเบิดแล้วว่ามันเป็นจั่งใด ผมถ่ายเบิ่งเบิดแล้ว มีตำหนิบางใดผมก็บอกเบิดเนาะ ถ้าขนส่งเฮ็ดหักเฮ็ดหยังนี่ก็ ถ้ามันนั่นเฮาตรวจสอบสินค้านี่ อันนี้ผมขอเว้ายาวนะครับ ถ้ามันหักมันหยังนี่ ก็จะเซ็นรับเดี๋ยวเขาสิส่งกลับมาให้ผมดอกบ่ต้องรับ ถ้าเซ็นรับไปแล้วเขาถือว่าตรวจสอบสินค้าแล้วเด้อ ถ้าจังใดก็เปิดมาเปิดหยังมันหักมันหยังก็ เฝ้าติดต่อเขาเฝ้าติดต่อไปรษณีย์เขา ติดต่อผู้มาส่งแหละ อันนี้ผมขอบอกเลย ถ้ามันหักนะผมบ่ได้ส่งของหักให้อยู่แล้วครับ ถ้ามันหัก ถ้ามันหักเนี่ยเฮารับเนี่ยให้ติดต่อเขาให้พูดคุยกับเขา บ่แม่นว่าเอาไปเฮ็ดหักแล้วมา โทษนั้นโทษนี้แล้วมาเอาเงินคืนนำผมบ่ไหวเด้ เพราะว่าผม บ่ได้ส่งของหักให้นะครับผมส่งของดีๆให้ <coughs> เพราะว่าบัดนี้แต่ละอันนี่ แม้ว่าผมสิขายผมก็ยังเป็นห่วงมันอยู่เด้ครับผมก็ฮักงานของผมนี่เด้ อันนี้บ่ได้เว้าเล่นนะครับ ก็เว้ากันตรงๆไปเลย ก็สิ สองชั้นมัน เอออันคันผู้ใดบ่มั่นใจว่าอยากให้มันบ่หักนี่ ให้ผมเอาท่อ พี วี ซี ก็ได้นะครับ ท่อ พี วี ซี แต่ว่าค่าส่งค่าหยังก็เพิ่มขึ้นอีกออกเองนะครับค่าส่ง จะมีกล่องกระดาษกับท่อ พี วี ซี เรียกเอาครับถ้าอยากให้แข็งแรงเนี่ยก็เอาท่อ พี วี ซี ผมก็สิ ไปซื้อท่อ พี วี ซี มาให้ก็สิส่งแพงเนี่ย แต่ก็ลูกค้าก็ ออกเอา <laughs> บอกตรงๆเลยครับผมเป็นคนตรงๆเพราะว่าเว้าอ้อมค้อมไปมัน สิอ้อมหน้าอ้อมหลังมันสิบ่รู้เรื่องกันนะ ที่จริงเพนียดมันมันราคาบ่แพงหรอกครับแต่ว่าราคาส่งนี่มัน ผมว่ามันแพงโพดมันมันเฮ็ดให้เพนียดเป็นส่งแพงไปเลยนะ แต่มาซื้อแถวบ้านแถวหยังมาเอาเองเอาหยังก็บ่แพงดอกที่จริงก็ได้ ผมก็บ่อยากขายแพงดอก อันนี้เนาะครับถ้าบ่มีผู้ใดเอา ขอตกลงในการสั่งในการ ซื้อ สินค้าว่าเป็นยังไง อันนี้ก็คือตำหนิผมก็บอกไว้แล้ว สิมีสำเนียงแล้วนะครับคลิปนี้อันนี้คืออกเพนียดเบอร์สิบหก ไม้ขนุน เลี้ยงเห่อเลย เอาครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ